สวัสดีครับ ครับมื้อนี้นายฮ้อยเเม่งพาออกมาจับวัวครับผม มาเบิ่งครับวัวว่าอ่ามีงัวหยังแหน่มื้อนี้ ก็มื้อนี้มาเบิ่งงัวเพิ่นเอามาเลี้ยงตั้งแต่มันจะจ่อยเพิ่นนะครับเนี่ย เป็นลูกไทยๆบ้านเฮานี่แหละครับไทย ไทยจี้ไทยหยังนั่นล่ะ มื้อนี้เพิ่นก็เอามาเลี้ยงแยกตัวขังคอกเลี้ยงครับ ให้มันกิน พวก หญ้าบดข้าวโพดข้าวโพดพวกหยังนะครับกินห้ำกินหยังแหน่ โตบ่ใหญ่ไปแล้วครับเนี่ยสูงประมาณจาก ร้อย เมตร ร้อยร้อยกว่าๆนี่แหละครับเนี่ย พบน่าสิบ่ฮอดเมตรยี่สิบหรอกครับเนี่ยเมตรสิบประมาณนี่แหละครับเนี่ยแต่ว่ามันอ้วน อายุมันได้ครับเนี่ยอ้วนดีแท้ๆครับตัวนี้ตันตึกเลย ครับราคาก็เบาๆครับไอ้ไทจี้บางหันนะครับผม ปิดจบเพิ่นมาอยู่สิบสามแต้มสิบสามคะแนนครับตัวบางหันนะ นี่กับแม่งัวครับบ่ให้ลูกกินนมลูกกระทบหูหู สูงครับตัวเนี้ยก็ได้ สูงพุ่นแต่เด้อถ่ายมันนะ ถ่ายมันพอเพียงทะเลอพอดีครับจากเมตรห้าสิบบ่ขาดหรอกครับเนี่ยเพราะว่าไอ้ทะเลอ คันขึ้นนี่ก็ จากพื้นมันก็สูงร้อยห้าสิบอยู่ครับเนี่ยเนี่ยลูกมันนะครับเนี่ย เดี๋ยวได้ห้อยแมงเทียบใบให้คนเพิ่นไปป้อนนมหมดหรอกครับผู้ใดเพิ่นเพิ่นเพิ่นมันก็ได้ ให้เพิ่นไปป้อนนมเอาจับบ่ได้ครับจับแล้วก็เตะ ถามว่าเอาไปมัดกับลูกมันบ่อยากดูดนมแล้วครับเนี่ยมันหลายมือแล้วเจ้าของเพิ่นก็อายุประมาณเจ็ดสิบแล้วมั้งครับเนี่ย ลูกเต้าเพิ่นก็บ่ไปค้าธุระบ่ได้มาจับซอยบัดนี้มันก็หลายมือแล้วครับเนี่ย ก็เลย บ่ได้กินนมบ่ล่ะก็สิแยกไปให้ไปหา เพิ่นไปป้อนนมเอา อีแม่บางหันปิดเพิ่นมาอยู่ ยี่สิบแต้มยี่สิบคะแนนเด้อครับบางหันก็ได้ อ่าบอกผิดครับบางหันก็ได้คนละโตครับโทษทีครับมันปิดเพิ่มมาสิบเจ็ดแต้มสิบเจ็ดคะแนนครับแม่บางหันก็ได้ คนละโตกันลืมไป ลืมเนื้อครับขอโทษครับพี่น้อง สิบเจ็ดแต้มสิบเจ็ดคะแนน ลูกก็ได้เพิ่นไปป้อนนมเอาผู้ใดเลี้ยงได้ไงให้เพิ่นไปครับ แม่มันก็สิผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงรอเบิ่งอีกเที่ยนึงก็ เอาไปเลี้ยงได้ครับเนี่ย นี่มาอีกบ้านนึงครับเนี่ย บ้านนี้แต่ยามเว้นก็บ่ได้โทรบอกกันนะครับเนี่ยพอยามคืนพอยามมันแลงมาคิดสิขายจังไดบุเนี่ยคิดสิขายปุ๊บปั๊บเลยว่าซั่น ก็เลยโทรมาบอกนายฮ้อย ก็มาฮอดแต่เว้นอยู่ครับเนี่ย บัดนี้งัวบ้านน้องสาวเพิ่นแหกคอก แหกลวดไปก็ไปซอยเพิ่น ต้อนงัวอีกฝูงนึงเข้าคอกอีกครับเนี่ยแล่นขึ้นถนนพุ่นน่ะดีรถบ่ชนเนาะครับ ก็เลย ตอนแรกเพิ่นยังบ่ไล่เข้าคอก ไปซอยเพิ่นต้อนงัวก็มืดพอดีครับก็เลยมาเบิ่งตัวกันก็ตกลงกันได้แล้วก็มาจับเลยครับเนี่ยนี่ตัวผู้ครับตัวเนี้ย ขึ้นแล้วก็ ตัวนี้เก้าแต้มเก้าคะแนนครับเนี่ย ซื้อได้สองตัวครับตัวแม่ตัวหนึ่งเพิ่นว่าออกไทยๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นตัวนี้ก่อน เดี๋ยวก็จะเห็นนะครับตัวข้างในเพิ่นน่ะมันมืดจักหน่อย ค้ากันย้อนไปต้อนงัวซอยเพิ่นนะครับมาฮอดแล้วก็บ่ซอยเพิ่นจักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ เจ้าของเพิ่นก็เฒ่าแล้วครับบ่มีแฮงไล่งัวในฮ้อยเม่งก็ไปแล่นสลักกว่าที่เข้าได้เตลิดพุ่นเตลิดพี่ ตัวนี้เจ้าของเพิ่นเอาเชือกใส่คอไว้ให้เด้อครับแต่ก็บ่มั่นใจนะครับเชือกมันเส้นน้อย ก็เลยเอาเชือกใส่อีก เส้นหนึ่งดึงขึ้นมาเนี่ยครับตัวเห็นอายุดีๆครับเก้าแต้มเก้าคะแนน ปิดเพิ่นเนี่ยครับ จากหน้าคอกเด้อครับพี่น้องเนี่ยอยากสิโกงๆจักหน่อยครับเนี่ย ก็บ่อยากเอา ไม้ไปตีไล่เพิ่นไปไหนเราค่อยๆเอาขึ้นเอาค่อยๆยกหางเอาครับเพราะขึ้นได้อยู่ อีแม่นั่นก็ อีกตัวนึงนะครับเนี่ยมันแหกมาอยู่ฝูงน้องเพิ่นแล้วเพิ่นว่าสิขายครับเนี่ยแหกมาอยู่บ้านใน พี่สาวเพิ่นเนี่ย มืดพร้อมก็ไล่ควงครับ แค่แท้ๆงัวตัวนี้ขนาดเอาเสียกใส่ไว้ว่าสิจับเสียกมัดก็จับบ่ได้ครับ ครับมืดแล้วก็ หาหัวงัวบ่พอครับไฟก็บ่มี ไฟเพิ่นอยู่ข้างคอกก็เห็นพอลางๆนี่ล่ะ งัวมันหลายตัวแค่พร้อมเขาแล่นไปก็แล่นมาอยู่ครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยครับแต่เบิ่งสูงจากประมาณ เมตร สิบได้อยู่มั้งครับเนี่ยสิบน้อยๆ บ่ฮอดเมตรยี่สิบหรอกครับเนี่ย ดึงขึ้นมาแล้วกำลังเอาเชือกใส่คออีกเส้นหนึ่งครับเอาเส้นยาวไปไล่ควง ซอยกันในคอกพุ่น มาฮอดบ้านก็มาลงคอกไว้ครับเนี่ย มืดแล้วครับเนี่ยอีโตหันฮอดแต่บ่ได้ครับพี่น้องอีกตัวนึงว่าสิให้เบิ่งครับ ตัวที่ว่าซื้อคู่กันมานะ คอกมันต่ำครับโดดไปโดดมา ล่อไปล่อมากระโดดออกคอกพร้อมแล่นอยู่เลาะคอกพุ่นนะ เดี๋ยว ยามเช้าจังสิไปซ้ำใหม่ครับ แค่คักตัวหันนะ กระโดดออกคอกไปครับนั่นนะ ไล่มาตอนเขาคอกสูงไว้คอกนอกเพิ่นคอกเพิ่นแหละครับเนี่ยคอกไอ้ที่ว่ามันแล่นไปหาพี่สาวเพิ่นนะ มึงความแค่ความเปรี้ยวของมันนะครับเนี่ยสู่คนพร้อม แล่นต่ำหมอต่ำหมอครับก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังมันนะครับพี่น้อง มันหังเป็นนิสัยเป็นจังซี่เองเพิ่นว่า จักผู้ใดสิเสียบ่เสียก็บ่ฮู้นะครับเนี่ยเจ้าของเพิ่นว่าตอนไปเอาไปขึ้นมาจาก บ้านคนที่ว่าเพิ่นซื้อมาเลี้ยงครับเนี่ย ขึ้นไปขึ้นมาจับผูกเสียกก็ เฮ็ดหยังคนบ่ได้ก็กัดเอาซ้ำว่าซั่นเพิ่นว่าก็สิแม่นอยู่มั้งนายฮ้อยแม่งก็เคยเห็นอยู่คือกันนั่นล่ะ ต้องใส่เสียกสองเส้นครับพี่น้อง ห้อยออกไปเอา เมื่อคืนก็หลุดออกไปแค่นึงแล้วโดดออกคอกเลยคอกอีกคอกนึงมันเตี้ยกว่านี้ครับเนี่ย นี่มันเข่าอีกคอกใหม่ คอกนี้คอกสูงอยู่ออกออกง่ายอยู่ครับเนี่ยโดดบ่โดดเร็วขวมยากอยู่ดอก เนี่ยตัวเนี้ยครับเนี่ยตัวนี่ สิบเอ็ดแต้มสิบเอ็ดคะแนนครับพี่น้องเนี่ยเพิ่นว่ามันท้องแล้วว่าซั่น งัวจั่งซี้ก็ต้องไปปล่อยลงฝูงครับพี่น้องเนี่ยให้มันอยู่ทั้งฝูงเป็นไทยจังซี้ ขณะไปเลี้ยงอยู่ในคอกก็ คอยจับคอยหยังมันแล้วก็ สิบังคับยากเลยเนี่ยแค่พร้อมคันปล่อยลงฝูงแล้วก็ปล่อยยาวเลยซั่นได้อยู่ เพิ่นก็ยังบ่ได้ตรวจท้องนะครับว่าท้องแท้หรือท้องบ่เห็นนมมันลงๆเพิ่นว่าเพิ่นได้ซื้อมา เนาะให้แม่งเพิ่นมาเลี้ยงได้หลาย เป็นเดือนๆกว่าแล้วครับ เพิ่นก็ยอมว่าญ้อนมันแคะนี่แหละเอาออกเลี้ยงบ่ได้ เอาออกเลี้ยงก็พากันแหกคอกนายฮ้อยแม่งก็ แหกลวดได้นายฮ้อยแม่งก็มาไล่ซอยที่ว่าจับงัวมันมืดนะครับเนี่ยตอนเช้าก็ต้องมาเอาใหม่อีก แล่นพันเสาอยู่บ่อยากจับได้ง่ายๆดอกเนี่ย เข้าใกล้บ่ได้ครับพี่น้องเนี่ยต้องค่อยๆเอาเชือกไปปลดออกให้มันล่อเสาไปทางพุ่น พันเสาไปพันเสามากับพันสองอ้อมสามอ้อมพุ่นนะ นี่แหละครับราคางัวทางบ้านนายฮ้อยแม่งก็ยังอยู่ ระดับประมาณนี้แหละครับเนี่ย ซื้อไปกับบวกเพิ่นหน่อยๆครับเพิ่นก็เบิ่งสองทางของนายฮ้อยแม่งอยู่ว่า ซื้อซื้อหน่อยซื้อหลายเป็นไดก็ได้ผู้ใดมาซื้อเพิ่นก็ เพิ่นก็เบิ่งอยู่ครับบวกกันหน่อยๆครับบวกกันบ่หลายดอกนั่นเห็นบ่ เสียวเสียกใส่คอ อ้อมไปนำพุ่นน่ะแล่นซนครับบ่ติดเสียกก็สิหงายท้องปางงางนะครับนะ ดียังว่าติดเสียกไว้ งัวสาวนะครับยังบ่แม่นแม่งัวดอกตัวนี้ ได้เสียเวลาสองเที่ยวครับตัวเนี้ยตั้งแต่เมื่อคืนนี่พร้อมกับมายามเช้าอีกเที่ยนึง เจ้าของเพิ่นคล้องให้แล้ว เอาเสียกมัดไว้เสียกก็บ่แม่นน้อยๆนะครับเนี่ยเส้นใหญ่เติบอยู่ กระตุกเสียกขาด พอในห้อยแมงมาฮอดก็ กระตุกเสียกขาดเลยดีมันอยู่ในคอก็ยังจับได้อยู่ครับเนี่ย ต้องคล้องเอาใหม่ อืมปล่อยออกไปแล้วครับพี่น้องเนี่ย หลุดออกไปแล้วพุ่นน่ะมึงมันแล่น ราคางัวตอนนี้ก็ทางบ้านนายฮ้อยแม่งก็อยู่ประมาณนี้แหละครับเนี่ยเบิ่งโตเทียบเอาครับ ตัวนี้ก็สูงประมาณจัก ร้อยสิบน้อยๆได้อยู่ดอกครับเนี่ยหนาๆดีอยู่หุ่น ถึงตีนถึงหยังก็ถีบดีแท้ๆครับ เข้าใกล้ข้างหลังบ่ได้เดี๋ยวสิเอาข้าวเมาให้กิน
จะได้ตัวไหมนี่เนาะ
เปรียบเทียบเบิ่งราคาเอาครับพี่น้องเนี่ย คันที่ว่างัวขึ้นกับที่ว่าเพิ่นที่เป็นที่เพิ่นต้องการกันนะครับที่ว่าราคามันได้กันนะงัวงัวอ้วนๆใหญ่ๆงัวเปรียวใหญ่จังซั่นนะครับเนี่ย ราคาตามตลาดเพิ่นต้องการราคาก็ขยับขึ้นอยู่ครับคันมันงัว แบบตั้งแต่ฮ้อยแมงขึ้นไปจังซี่ ก็ยังบ่เป็นที่ต้องการของตลาดปานใดครับมีแต่ คนหาซื้อไปเลี้ยงต้อยไว้นะครับพอมีอยู่ ราคาเพิ่นก็อยากได้เบาๆจังว่าล่ะ เบิ่งกันตามเนี่ยพาไปครับ นี่ก็มาคุยกับเจ้าของมันครับเนี่ยว่าสิจับงัว คอกนี่หนึ่งร้อยสามสิบตัวนะครับเนี่ย งัวคอกนี่ บัดนี้เพิ่นว่าสิขาย งัวน้อยออกจากสองตัวว่าซั่นมันดูดนมแม่มันแม่มันสิล้มเพิ่นว่า ดูดนมไปนมมาแม่ก็จ่อย ลูกก็บ่ใครอยากสิอ้วนหรอกครับเนี่ยเพิ่นสิขายออก เพิ่นก็บ่น่าเชื่อว่างัวส่ำนี้สิให้ทิ้งนมว่าซั่นเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นนะ เพิ่นก็รู้อยู่ว่าแม่มันจ่อยทรงสิบ่มีนมแล้วมั้งมันจั่งบ่ให้มันเลิกว่าซั่นน่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งโตครับ สองตัวนี้ปิดจบเพิ่นอยู่ เจ็ดจุดห้า แต้มเด้อครับเนี่ย เนี่ยเอิ้นว่าเอาคนดึง แล่นตามเนาะครับเนี่ยตัวน้อยๆนึงครับเนี่ย แม่มันจ่อยมันก็บ่มีนมแล้วครับเนี่ยมันก็เริ่มสีออก ยุบๆแล้วครับเนี่ยพุงกลางๆจักหน่อยแล้ว จังว่าล่ะหน้าแล้งมางัวบ่ได้กินหญ้ากินหยังก็ นมแม่มันก็เริ่มลดนะครับมันก็เลยสีแก่นๆในงัว เพิ่นก็เลยคัดออกย้านแม่มันล้ม รอมาอีกตัวนึงครับตัวนึงกำลังสีข้องครับตัวนั้นดำครับ ผู้ใดทุนหน่อยก็งัวสิก็เป็นตาเอาไปเก็บไว้อยู่ครับเนี่ย สองตัวก็บ่ฮอด บ่ฮอดแปดแต้มแปดคะแนนครับ เจ็ดจุดห้า แต้มครับ ฮอดบ้านแล้วอีหยังแล้วก็สิตกประมาณแปดแต้มแปดคะแนนพอดีนะครับเนี่ย ใส่ทุนหน่อยครับตัวน้อยๆก็ได้ มันจะเลี้ยงอยู่ คันเอาไว้ก็บ่ได้เดี๋ยวสิดูดนมแม่มัน พาให้แม่มันล้มอีก นมแม่มันก็เหี่ยว ไล่เบิ่งแม่มันนะครับ มันสี่ตัวให้เบิ่งอยู่แม่มันก็ได้ ผอมหลายแล้วล่ะ มันจะได้เป็นสัตว์จะได้ทับไม้ว่าซั่นเพิ่นว่ารอ พอให้มันฟื้นจักหน่อยเดี๋ยวที่พ่อหญ้าอ่อนหญ้าหยังก็สิล้มอีก เนี่ยครับฝูงเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบตัวครับพี่น้องเนี่ย มูลงัวขี้งัวเพิ่นก็ก่อขายเด้อครับเนี่ยก่อทุกมื้อครับเพราะว่างัวมันหลาย เอาไปส่งกะ เอาไปส่งฮอดบ่อนเพิ่นไปรับซื้อก็ซาวบาทครับเนี่ยถุงหนึ่งครับ ถุงที่ว่าถุงใส่สามสิบโลนะครับเนี่ยเพิ่นได้หลายๆเพิ่นก็เอาไปส่งเทื่อนึงห่างบ้านเพิ่นจะประมาณจัก เจ็ดแปดกิโลแหละบ่อนส่ง มูลงัว ปุ๋ยปุ๋ยคอกคอกเลยครับเนี่ยเอาไปส่ง พอได้ซื้อกับข้าวกินแล้วเพิ่นว่า กำลังย่างรอเบิ่งหาตัวอยู่ครับว่ามันอยู่บนไหนครับตัวมันน้อย มันบังกันอยู่งัวมันหลาย อืมตัวดำมันยังยังบ่เข้า บังตัวแม่นพอดีมั้งหั่นนะหลุดอยู่ ตัวนี้ก็ตัวดำนี่ตีจาก สี่แต้มสี่คะแนนนะครับพี่น้องเนี่ยอีตัวแดงขึ้นไปมันก็ สามจุดห้าแต้ม สามจุดห้าคะแนนครับก็รวมกันนะตัวนี้มันใหญ่กว่าจักหน่อย เพิ่นที่ขอแปดละ สองตัวแต่ว่าในห้อยแมงบอกว่า เอาไปต่อบ่ได้ครับให้ให้ค่ารถค่าลาไปจักหน่อยแนวว่าซั่นพอได้ เหลือจักหน่อย ก็เป็นตามคาดครับนายฮ้อยเเม่งก็เอาไปตลาดนัด ตลาดนัดบ้านพะเนียดครับก็พ่อค้าเพิ่นเอาไปหากำไรต่อก็ เพิ่นซุมเพิ่นเอาไปส่งเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็ให้ ได้ค่าน้ำมันน้ำมันจักหน่อยอยู่ดอกครับเนี่ยเนี่ยมึงโตมันนะครับขึ้นมาเราก็ได้ สูงยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดจัก ยังบ่ฮอดเมตรดอกครับเนี่ย ครับนายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมครับสวัสดีครับ